ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สาม ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงอดโทษ จงอภัย แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป นปริตของข้าพเจ้าทั้งหลายในเวลานี้ ให้รับรู้ถึงเทพมหาราชทั้งสี่ยักษ์ครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์นาคและเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมดเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาเมืองพิษณุโลกสองแควทั้งหมด จงร่วมกันกระทำพระปริตรพร้อมกับข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะสวดประกาศรัตนปริตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐได้บัญญัติไว้ ขอเทวดาทั้งหลายจงรับเอาอาชญาแห่งพระปริตรนี้ กระทำความเป็นสวัสดิมงคลให้เกิดขึ้น เพื่อคุ้มครองป้องกันรักษาพระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชนพร้อมด้วยราชสมบัติ กล่าวพร้อมกันด้านล่าง ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงทำใจให้เบิกบาน รับฟังถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้นขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้นเหล่าชาวทิพย์จงอย่าประมาทในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่นทรงบรรลุธรรมใดอันสิ้นกิเลสปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีตสิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มีข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงสรรเสริญสมาธิอันใด เป็นธรรมสะอาดปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับสมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสงฆ์บกของพระสุคตเจ้าผู้เป็นพระอริยบุคคล8จำพวกแบ่งเป็น4คู่อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้วท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทานทานทั้งหลายที่เขาถวายในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมากข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอรหันต์เหล่าใดมีใจตั้งมั่นดีแล้วในศาสนาของพระพุทธโคดมเป็นผู้ปราศจากความอาลัยพระอรหันต์เหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึงอย่างเข้าสู่พระนิพพานดับกิเลสได้แล้วเสวยผลอยู่ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจสี่พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจสี่ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้วถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปดข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวความเห็นผิดในกายสักกายทิฏฐิความสงสัยในพระนิพพานวิจิกิจฉาความถือผิดอย่างงมงายศีลพตปรามาสอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่สังโยชน์ธรรมเหล่านั้นย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้วพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียวอันหนึ่งพระโสดาบันเหล่านั้นเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกายวาจาหรือใจอยู่บ้างเพราะความพลาดพลั้งท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นพระนิพพานแล้วไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจวาจานี้ สวัสดิมงคลจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพุ่มไม้งามในป่าที่ผลิยอดอ่อนสะพรั่งในช่วงเดือนแรกของฤดูร้อนฉันใดพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมอันประเสริฐเพื่อให้ถึงพระนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญาฉันนั้นข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยม ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้ว กรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มี พระอรหันต์เหล่าใดมีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้ว มีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพานดับสนิท เหมือนดวงประทีปฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใด สถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ อันเทวดาและมนุษย์ชากันมาแล้ว ขอความเป็นสวัสดิมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สาธุ